ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคม
เด็กใต้สตอ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้
วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง
ก็แล้วกัน รักใครรักจริง ไม่คิดลอกฟัน ถ้าไม่เชื่อฉัน
ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนผสมบ้านในตรัง
ก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน
เพื่อชี้แจงเงินกองทุนสงเคราะห์โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร
ว่าภายในใจ นั้นมันใสซื่อ
เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิต
ไม่เคยหลอกใครให้เป็นกระบือ
และการตลาด พร้อมจัดทำสัญญาเงินกู้และสัญญาค้ำประกัน
เธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกั
และร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการกลุ่มเกษตรกรทำสวนมะม่วง
น น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเล
วันที่สองพฤษภาคม
นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง
น้องจะพาพี่ตอกหมึกตอนดึก
ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำนาปากจัน
ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้
กลุ่มตรวจการสหกรณ์ เขาแนะนำการกำหนดระเบียบต่างๆ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ร้อยยี่สิบห้าพันซองจำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำสหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด ในการผลักดันให้สหกรณ์ผ่านมาตรฐาน
ว่าอ้อว่าอ้อ
และเพิ่มศักยภาพตามเกณฑ์การประเมินความเข้มแข็ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดจัดประชุมคณะกรรมการกลาง กลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัด และประชุมคณะกรรมการพิจารณาเงินกู้โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกรเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิต เพื่อพิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรให้แก่กลุ่มเกษตรกรทำสวนนาคาเพื่อรวบรวมผลผลิตมังคุดจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นายจักรวาล
ว่าอ้ออาอ้อเอ
ขเชนทอน พร้อมด้วยคณะทำงาน ลงพื้นที่เพื่อตรวจวิเคราะห์
อ้ออา
และประเมินศักยภาพสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด
น้องรักพี่นักหนา
ก่อนการเบิกจ่ายเงินกู้จำนวน หกจุดแปดล้านบาท
พี่รักน้องมากมา
วันที่สามพฤษภาคม
อยากชวนพี่เที่ยว
สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนมังคุดบ้านในวง
มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี
เพื่อชี้แจงเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร
กราบขอทาน
เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด
ขอวันบายบา
รวมจัดทำสัญญาเงินกู้และสัญญาค้ำประกันเงินกู้
ไปน้ำตกกรุง
จำนวนหกแสน บาท กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง
น้องรักใครรักจริง
รวมประชุมใหญ่สามัญประจำปีกลุ่มเกษตรกรทำสวนเกาะพะยาม
อะไปไหมไปมา
วันที่ห้าพฤษภาคม
น้องจะพาพี่ลอง
สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์
เรือลงเล
และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง
การัง
รวมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เครดิตยูเนียนทองล่างรวมใจพัฒนาจำกัด
น้องจะพาพี่ ชมจันทร์ด้วยกันสองคน
แนะนำส่งเสริมโครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์
น้องจะพาพี่ไปเล เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ้อว่าอ้อ
เพื่อส่งเข้าประกวดในระดับเขต กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง เขาแนะนำ ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรทำสวนปากน้ำ วันที่แปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง
น้องจะพาพี่ลอง
จัดประชุมข้าราชการพนักงานราชการ
นั่งเรือลงเลดำดูปาก
วันที่เก้าพฤษภาคม
น้องจะพ
สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นายจักรวาล คเชนทร ร่วมเดินรณรงค์เลือกตั้ง วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจักรวาล คเชนทร พร้อมด้วยทีมงานส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้ทีมโคด เข้าร่วมโครงการอบรมเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการสินเชื่อสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบซูม กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ร่วมประชุมคัดเลือกแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติผ่านระบบซูม วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีของกลุ่มเกษตรกรทำนาปากจัน วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งลงพื้นที่
เด็กใต้สตอ
ตรวจเยี่ยม แนะนำส่งเสริม
ถึงดูไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน
สหกรณ์ชาวสวนกาแฟกระเปอจำกัด วันที่สิบแปดพฤษภาคม
รักใครรักจริงไม่คิดลอกฝัน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง
ถ้าไม่เชื่อฉัน
ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนเกาะช้าง
ก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน
กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตกระบุรีจำกัด
ว่าภายในใจ นั้นมันใสซื่อ ไม่เคยหลอกใคร
กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์
ให้เป็นกระบือ
ลงพื้นที่ติดตามแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน
เธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน
หมู่ ห้าตำบลบางแก้ว วันที่ สิบเก้าพฤษภาคม
น้องจะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนั่งดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไป
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผ่านระบบซูม จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี
นั่งลุง
กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อกระบุรี
เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรามีรักกันตลอดไป
กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งร่วมกับประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด เข้าติดตามการใช้ประโยชน์ของอุปกรณ์การตลาด ณ ตำบลราชกรูด
ว่าอ้อว่า
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สหกรณ์เครดิตยูเนียนอมานสุขสำราญจำกัด และสหกรณ์รถยนต์โดยสารระนองจำกัด วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดประชุมเพื่อวางแผนเตรียมความพร้อมการดำเนินโครงการ เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน เพื่อกำหนดรายละเอียดกิจกรรม และกลุ่มจัดตั้ง และส่งเสริมสหกรณ์ เข้าประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่สาม อำเภอสุขสำราญ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีกลุ่มเกษตรกรทำสวนละมุ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตกระบุรี จำกัด วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจักรวาล ทเชนทร เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี ขอสู้เจียง ร่วมประชุมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้และพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ติดตาม และแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดระนอง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองและกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ชี้แจงแนวทางการขอรับการสนับสนุนบรรจุภัณฑ์ผลไม้ของสถาบันเกษตรกรให้กับกลุ่มเกษตรกรทำสวนปากจัน วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ ร่วมโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การทบทวนแผนกลยุทธ์กองทุนพัฒนาสหกรณ์ผ่านระบบ ซูม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ หิ้วตะกร้าเข้าวัด ณ วัดปากน้ำประชารังสฤษดิ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขระนองจำกัด ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีร้านสหกรณ์โรงพยาบาลระนองจำกัด และร่วมประชุมใหญ่ สามัญประจำปีกลุ่มเกษตรกรทำสวนเกาะช้าง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี กลุ่มเกษตรกรทำสวนปากจัน วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์
เด็กใต้สตอ ถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน
ศึกษาดูงานเสริมสร้างเครือข่าย เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดกาแฟของสหกรณ์
รักใครรักจริงไม่คิดลอกกัน
เพื่อศึกษาขบวนการบริหารจัดการสานกาแฟให้ได้คุณภาพ
ถ้าไม่เชื่อฉัน
และต่อยอดไปสู่กระบวนการแปรรูป
ก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์
ว่าภายในใจ นั้นมันใสซื่อ ไม่เคยหลอกใคร
เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัด
ให้เป็นกระบือ เธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วย
กลุ่มส่งเสริมและการบริหารการจัดการสหกรณ์
น้องจะพาพี่ลอง
โครงการอบรมความรู้แก่สมาชิกของสหกรณ์เครดิตยูเนียนทองหลาง
ดำดูฟัง
รวมใจพัฒนาจำกัด
น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสอง